แจ้งผู้สูงอายุทั่วประเทศประจำวันนี้นะครับเรื่องแรกก็ขอแจ้งเกี่ยวกับผู้สูงอายุส่วนใหญ่ยังเข้าใจผิดว่าการออกกำลังกายจะทำให้เกิดภาวะข้อเข่าเสื่อมจากแรงกระแทกผู้สูงอายุจึงไม่ค่อยออกกำลังกายแต่สิ่งที่ทำให้เกิดภาวะข้อเข่าเสื่อมมากที่สุดก็คือการนั่งเฉยๆติดต่อกันเป็นระยะเวลานานไม่ว่าจะเป็นการนั่งเก้าอี้นั่งพับเพียบหรือนั่งขัดสมาธิกับพื้นก็เนื่องมาจากบริเวณข้อเข่าเกิดแรงเครียดตึงและขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงแต่ว่าเมื่อเรามีการขยับจะเท่ากับเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อที่อยู่โดยรอบและนี่ก็เป็นความรู้ที่มาจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าทางสสสและวิธีการป้องกันข้ออักเสบหรือว่าข้อเข่าเสื่อมด้วยสามท่าบริหารแรงกระแทกต่ำเหมาะกับผู้สูงวัยก็มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ท่ายืนทรงตัวยืนตัวตรงแล้วยกขาขึ้นพับไปข้างหลังค้างไว้สิบวินาทีแล้วนำมือทั้งสองข้างไขว้กันบนหน้าอกวางขาและยกขาอีกข้างหนึ่งทำซ้ำสลับกันหกรอบสำหรับท่านี้หากว่าทำแล้วเสียการทรงตัวหรือต้องจับเก้าอี้ที่อยู่ด้านหน้าอยู่เรื่อยๆนะครับแสดงว่ามีความเสี่ยงต่อการหกล้ม สอง ท่านั่งเก้าอี้วางเท้าข้างหนึ่งบนพื้นเหยียดขาอีกข้างขนานกับพื้นค้างไว้สิบวินาทีแล้วก็สลับขาอีกข้างหนึ่งโดยที่ปฏิบัติเหมือนกันซ้ำอีกนะครับก็จะเป็นการช่วยบริหารกล้ามเนื้อรอบๆหัวเข่าให้แข็งแรงทำให้ข้อต่อรับภาระน้ำหนักน้อยลงช่วยป้องกันและบรรเทาอาการข้อเข่าเสื่อม สาม ท่าลุกนั่งเก้าอี้ก็ขอให้ทิ้งน้ำหนักลงให้เต็มฝ่าเท้านะครับแล้วก็ลุกนั่งให้ก้นสัมผัสเก้าอี้ในขณะที่นั่งและเหยียดขาตรงขณะที่ยืนท่าละ ยี่สิบ วินาที หก รอบ โดยที่มีการหยุดพักระหว่างรอบสำหรับท่านี้จะช่วยในเรื่องของน่องตึงและปรับปรุงบุคลิกภาพสำหรับคนที่เวลาเดินแล้วเข่ากับเท้าไม่ไปทางเดียวกัน ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่มาจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าทางสสสที่ให้ความรู้ดีกับผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับเรื่องต่อไปในวันนี้ช่วงนี้ก็มีกรณีการแชร์ข่าวซึ่งก็มีข้อความว่ามีการปรับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มคนละหนึ่งร้อยบาทโดยให้ผู้สูงอายุนะครับที่มีสิทธิ์ทุกคนไปรายงานตัวที่เขตด่วนสำหรับเรื่องนี้ทางกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับได้ชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะครับผู้สูงอายุทั่วประเทศอย่าไปหลงเชื่อตอนนี้ก็ยังคงมีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเท่าเดิมตามแนวทางปฏิบัติตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ สอง พันห้าร้อยห้าสิบสอง เน้นย้ำนะครับในปัจจุบันนี้การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงจ่ายแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุเหมือนเดิม ซึ่งถ้าหากว่าผู้สูงอายุไปเจอโพสต์ข้อความหรือว่าข่าวที่มีการเพิ่มเบี้ยหรือว่าเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุ ก็ขอให้ผู้สูงอายุทั่วประเทศอย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดต้องกราบขอบพระคุณที่มาจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมหรือว่า Anti Fake News Center Thailand มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ